สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ใหญ่ใหม่มา หาคาเฟ่ค่ะ มาเที่ยวคาเฟ่ในเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะ มี คาเฟ่นะคะ ตรงนู้นนะคะ ข้างบน นะคะ จะเป็นจุ๋มจิ๋มแคมป์นะคะ เป็นสถานที่แบบ มีร้านคาเฟ่มีการ โน่นค่ะ ตั้งแคมป์ริม หน้าอ่างเก็บน้ำนะคะ จุดนี้ก็อยู่ที่ สามแยกวังชมพูค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนเนาะเดินดูข้างบน สถานที่นี้นะคะ แม่ใหญ่ใหม่เคยมา วิ่งค่ะ มาแข่งวิ่ง ของปีที่แล้วนะคะ เดือนกุมภานี่แหละเขา วิ่งแบบคู่รักกันนะคะ นี่ค่ะ จะ ตรงสามแยกวังชมพูเราก็เลี้ยวลงมา ไล่จุ๋มจิ๋มนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุ๋มจิ๋มแคมป์นะคะ มีร้านกาแฟนะคะ มีเพลงเพราะๆจุดอ่างเก็บน้ำเดี๋ยวเราเดินเดินขึ้นไปดูครับสวย วิวสวยงามเลยนะคะ ตอนเย็นถ้าใครจะกินหมูกระทะ ก็สามารถโทรสั่งจองได้นะคะ เพราะหมูกระทะนี่ต้องสั่งจอง แต่ถ้าเป็นคาเฟ่ coffee กับอาหารนี่ก็ สามารถมาได้ค่ะ วิวสวยจังเลยค่ะทุกคน วิวสวยมาก นี่เราก็มา หาอาหารนะคะ ทานอาหารเที่ยงที่นี่นะคะ ในวันที่ 6 กุมภานะคะ ข้างบนก็จะเป็นร้านค้า เล็กๆ แล้วก็มีนวด เพื่อสุขภาพค่ะ ข้างบน ที่จอดรถ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำโอ้วิวงาม สวยงามเลยนะคะ อ่างเก็บน้ำที่สามแยกวังชมพูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงป้ายนะคะ นี่ค่ะ จุ๋มจิ๋มแคมป์ นี่ค่ะ ทางลงก็จะเป็นเนินๆลงไปหน่อย หมูกระทะ เปิด 16 นะคะ 16.00 น. นั่งกินหมูกระทะได้นะคะ จะไปดูนะคะ มีดอก Forget Me Not ด้วย สวยๆนะคะทุกคน ดอกไม้สวยๆเลยนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบายค่ะ นั่งอาหารตามซุ้มๆได้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชายหญิง อาหารก็จะมีคอฟฟี่ ผัดกะเพรา ส้มตำ ปลาเผา โอ้ มีปลาเผาด้วย เป็นชายยำแซ่บ น้ำพุสวยเลย สวัสดีค่ะ มากับลูกสาว <laughs> คอฟฟี่ สั่งหรือยังลูก
หนูสั่งแค่ส้มตำ เดี๋ยวแม่รอดูข้าวว่าแม่จะกินอะไร
หนูสั่งตำอะไรไป
หนูสั่งตำปูปลาร้า
โอเค ได้ ปูปลาร้าแม่ก็กินได้ อาหารสั่งยัง ปลาเผานี่สั่งตรงไหนคะ มีไหม ไม่มีเหรอคะ <laughs> แล้วอาหารมีอะไรบ้างคะ นี่ อันนี้ใช่ไหม อ๋อค่ะ เมนูข้างหน้าใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เหรอคะ เมนูนี้เหรอคะ อาหารดูเมนูตรงไหนเอ่ย
เดี๋ยวหนูให้น้องนับค่ะ
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่โฟมมา พี่โฟมค่ะ
ย้ายที่นั่งไปม้าหินอ่อนข้างล่างค่ะ จะได้เย็นๆกินบรรยากาศริมห้วยริมสระริมบึง ต้นอันนี้ต้นอะไรเนาะสวย หมากผู้หรือเปล่า Happy birthday ลูกสาว
โทรหาเด็กเด็กไม่รับโทรหาแม่
สั่งอาหารแล้วมีเมื่อกี้เราสั่งต้มยำเนาะ ต้มยำทะเลนะคะแล้วก็ อะไรอีก เดี๋ยวรอดู
ส้มตำ
ส้มตำขนมจีน
แล้วก็
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วส้มตำมาแล้ว <laughs> ส้มตำกับขนมจีนนะคะ ส้มตำรสเด็ดขนมจีน ขายดีบ่จ้าขายดีบ่
ถ้าคนเยอะๆก็ขายดี
<laughs> ขนมจีนเนี่ยกับส้มตำเนาะไปไหนก็ต้องกินแหละ
ไม่อร่อยก็บอกด้วยนะคะ
จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะ
ไม่รู้แม่กินตำอะไรก็เลยสั่ง
ได้ปูปลาร้าแม่ชอบอยู่ละสั่งตลอดก็คือปูปลาร้า
กินตำถั่วกินอะไรอย่างนี้ไง
กินได้หมดไง ตำถั่วตำแตงได้หมดเราเป็นคนชอบกิน วิวสวยๆเนาะวิวมันเป็นต้นไม้ต้นจามจุรี อยู่กลางน้ำ โอ้ เขาก็ทนเนาะ ฝั่งนี้ก็เต็มเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ